ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราวางแผนว่าเราจะยังเติบโตต่อเนื่องนะคะในกลุ่มของธุรกิจ offshore เมื่อกี้อย่างที่เกดเล่าไปนะคะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นบวกสำหรับผู้ประกอบการมันก็เลยทำให้เรื่องของธุรกิจขุดเจาะน้ำมันหรือธุรกิจสำรวจน้ำมันในในอ่าวไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านนะคะมันมันค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าการลงทุนของเราตรงเนี้ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทางบริษัทเพราะเนื่องจากว่าเวลาที่ทางผู้ใช้บริการนะคะเขาเริ่มโครงการใหม่ๆอะค่ะส่วนใหญ่มันมักจะเป็นโครงการระยะยาวนะคะแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับเราเพราะว่าหนึ่ง contract ที่เราได้ สามถึงห้า ปีหรืออาจจะนานกว่านั้นนะคะมันก็จะช่วยสร้างเสถียรภาพแล้วก็ลดในเรื่องของความผันผวนในเชิงของรายได้สำหรับเราค่ะแล้วก็ในกลุ่มของธุรกิจที่สองที่เราตั้งใจว่าเราจะขยายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะก็จะเป็นเรื่องของเรือขนส่งเคมีนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเรือขนส่งเคมีเนี่ยอยู่ประมาณเก้าลำนะคะแล้วก็ในเก้าลำของเราเนี่ยจะมีอยู่น่าจะสักประมาณแปดลำที่เป็นสัญญาระยะยาวแล้วก็เป็นสัญญาแบบที่เช่าเหมาลำนะคะส่วนอีกลำนึงมันจะเป็นสัญญาสปอตที่เราไว้เก็บงานหรือให้บริการลูกค้าประจำสำหรับเราแล้วก็ไอ้แปดลำของเราที่เรามีอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นการให้บริการกับลูกค้าต่างประเทศตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงว่าป้องกันไม่ให้รายได้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่คือกระจุกตัวอยู่ในประเทศไทยเพียงอย่างเดียวค่ะ งบลงทุนปีนี้จริงๆตอนนี้อาจจะยัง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 ตอบไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะยังมีบางส่วนที่มันยังไม่ได้ข้อสรุปตามที่บอกไปนะคะคือ offshore เนี่ยเราวางไว้แล้วว่าเรามีแผนที่จะทำการซื้อเรืออะไรบ้างแต่ว่าอย่างช่วงภายในไตรมาสหนึ่งอะค่ะเราต้องเริ่มสรุปในส่วนของตัว CAPEX นะคะแต่ว่าอย่างปีที่ผ่านมาเกดอาจจะขออนุญาตบอกปีที่ผ่านมาแล้วกันนะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านนะคะซึ่งรวมถึงในเรื่องของการขยายเรือ offshore ในกองเรือ offshore ซึ่งเป็นการลงทุนที่เราเริ่มรับรู้รายได้แล้วนะคะในในในยอดของ สี่พันเก้าร้อย ล้านแล้วก็เป็นการลงทุนในธุรกิจ เอฟ เอส ยู เราเพิ่งมีการซื้อเรือ เอฟ เอส ยู ลำใหม่ในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาอันนี้ก็ลงทุนไปประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน สำหรับ เอฟ เอส ยู เนี่ยจะเริ่มให้บริการประมาณปลายเดือนกุมภาในปีนี้นะคะแต่เป็นการลงทุนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็เรามีการลงทุนในส่วนของเอ่อเรือเรือน้ำมันที่เราบอกว่าเราสั่งต่อมาเพื่อที่จะทดแทนแล้วก็เตรียมปลดระวางเรือน้ำมันกลุ่มเดิมที่มีอายุเยอะแล้วอะค่ะในปี สองพันยี่สิบหก ปีนี้มันอาจจะยังไม่ได้รับรู้รายได้ในทันทีเพียงแต่ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องสั่งต่อเรือล่วงหน้าเพราะเนื่องจากว่าเรือหนึ่งลำเนี่ยใช้เวลาการต่อค่ะอย่างน้อยสิบแปดเดือนเราก็เลยต้องมีการวางแผนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรือที่เราให้บริการในเมืองไทยเนี่ยลูกค้าของเราอะค่ะเขาค่อนข้างมีสเปคของเรือที่เฉพาะเจาะจงเราไม่สามารถที่จะหาซื้อเรือมือสองในตลาดได้ก็เลยต้องเป็นลักษณะของการ tailor-made แล้วก็สั่งต่อจากอู่ที่เขาสามารถ ทำเรือประเภทนี้ได้จริงๆจากทางประเทศจีนค่ะ ก็ที่แน่ๆคงเป็นในเรื่องของเอ่อการใช้เชื้อเพลิงประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงของเรือนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการดีไซน์เรือพอเรามีเทคโนโลยีเรื่องของการดีไซน์เรือมันก็จะมีเรื่องของ aerodynamic เข้ามาการต้านลมอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะน้อยลงแล้วก็สีต่างๆที่เรามาใช้ shape เรือค่ะมันก็จะลดการแรงเสียดทานของน้ำนะคะมันก็จะทำให้เราเปลืองเปลืองเอ่อเชื้อเพลิงน้อยลงค่ะ อี เอส จี กลุ่มพีมาค่ะเราเริ่มทำ อี เอส จี เนี่ยอย่างอย่างเป็นรูปธรรมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเรามีการ ขึ้นทะเบียนหมายถึงว่าศึกษาแล้วก็ตอนนั้นน่าจะเป็นสมาชิกประเภทคล้ายๆเหมือนสมทบอะค่ะกับของทาง ที จี โอ แล้วปีที่แล้วเราเพิ่งจะเริ่มมีการทำตัวของ Carbon Check Carbon Footprint นะคะแล้วเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการจ้าง Third Party มาทำการ Verify Carbon Footprint ของเราสำหรับ scope หนึ่งและ scope สองนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็มีการเตรียมงบประมาณนะคะในการที่จะซื้อในส่วนของ Carbon Credit นะคะเพื่อที่จะ Offset Carbon Footprint ของเราใน scope หนึ่ง scope สองเราก็สามารถที่จะประกาศเป็น Carbon Neutrality ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวขอรอดูในในเชิงของราคาเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆแล้วก็ข้อกำหนดของทาง ที จี โอ ด้วยว่าการที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ สำหรับเรื่องของการต่อใหม่สำหรับพวกเราอะค่ะตอนนี้เราก็ใช้แนวทางของในส่วนของ อี เอส จี เนี่ยเป็น guideline หลักสำหรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบเรือหรือการใช้แบบเชื้อเพลิงทดแทนยกตัวอย่างเช่นนะคะกลุ่ม offshore ที่เราบอกว่าเรามีการมุ่งเน้นขยายธุรกิจเรือที่สนับสนุนในเรื่องของ offshore เนี่ยเรือที่เรามีการต่อใหม่เนี่ยจากทางพันธมิตรของเราที่เป็นอู่ต่อเรือที่สิงคโปร์เป็นอู่ชั้นนำนะคะเราก็มีเรือสองลำที่ปัจจุบันเนี่ย ใช้ green technology ก็คือมีการใช้ตัวไฮบริดแบตเตอรี่นะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการให้พลังงานกับเรือนอกเหนือจากการที่ใช้แค่เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันเพียงอย่างเดียวนะคะแล้วก็เรือสองลำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งอยู่ในอ่าวไทยให้บริการกับกับโอเปอเรเตอร์ในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราน่าจะเริ่มให้บริการตั้งแต่ประมาณเดือนเมษากับเดือนพฤษภาของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ เป็นไปตามเป้าหมายค่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุก sector เพราะเนื่องจากว่าเราอาจจะมีการ ปรับ ประเภทการใช้งานของเรือเมื่อกี้อย่างที่อธิบายไปนะคะว่าอย่างเช่นสมมุติเรือที่เราเคยเป็นเรือเรือวิ่งขนส่งเราก็อาจจะมีการ ปรับออกมาเอาออกไป modify ช่วงหนึ่งเขาก็จะอาจจะเกิดการขาดรายได้แต่เพื่อให้เราสามารถ ใช้ประโยชน์ของเรือได้นานขึ้นเราก็เลยเอาเรือเนี่ยไปทำการ modify แล้วก็เปลี่ยนจากการที่เป็นเรือวิ่งเนี่ยมาเป็นเรือที่ให้บริการ offshore เพื่อแลกกับสัญญาระยะยาวเพราะว่าตอนนี้สำหรับกลุ่มเราอะค่ะเรามองในเรื่องของของเสถียรภาพในเชิงของรายได้แล้วก็กำไรเราอยากให้มัน มีความมีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ อยากให้นักลงทุนนะคะแล้วก็ผู้ถือหุ้นของทาง Prima เนี่ยเชื่อมั่นนะคะในการเติบโตของบริษัทนะคะเอ่อ Prima เองอาจจะไม่ได้เป็นเป็นแนวแนวทางการลงทุนของเราอะค่ะอาจจะไม่ได้เป็นแนวที่แบบเอ่อหวือหวามากนักแต่ว่าเราเน้นการลงทุนแบบที่เราพิจารณาในเรื่องของความเสี่ยงควบคู่กันไปด้วยนะคะแล้วก็การลงทุนของทาง Prima เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นความยั่งยืนในระยะยาวนะคะพยายามสร้างรายได้ที่มาจาก recurring income ที่มีสัญญาระยะยาวรองรับที่เป็นสัญญาที่ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของต้นทุนผันแปรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ตรงนี้เราพยายามที่จะลดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทางผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนนะคะเชื่อมั่นในเสถียรภาพแล้วก็การเติบโตของ Prima อาจจะไม่เห็นการโตของเราแบบก้าวกระโดดแบบอย่างเช่นรายได้นะคะโตทีนึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ยตรงนั้นเรามองว่า ถามว่าเราเรามีโอกาสที่จะทำมันได้ไหมเราก็อาจจะสามารถทำได้นะคะเพียงแต่ว่าไอ้รายได้ที่เรามองว่าอยู่ดีๆมันโตขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นรายได้ที่มันอาจจะโตแค่ชั่วคราวเช่น หนึ่งถึงสอง ปีซึ่งตรงนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ วัตถุประสงค์หลักของเราเพราะสำหรับเราอะค่ะเราอยากให้มันเป็นการเติบโตแบบที่มันยั่งยืนจริงๆเช่นแต่ละโครงการที่เราเข้าไปทำอะค่ะเราอยากให้เขาสามารถที่จะ ทำรายได้ทำกำไรให้กับเรานะคะอย่างน้อยเนี่ยห้าปีขึ้นไปนะคะตอนนี้เราพยายามมองในลักษณะของสัญญาระยะยาวเป็นหลักค่ะ